นะครับ ตอนนี้เราจะมาชิมไก่ย่างไก่อบ
แฟรนไชส์ได้อยู่เนาะ
ของทอดตรงเครื่องครีเอทีฟนะไป
เปิดขายร้านด้วย
เราไปดูกัน
อร่อยนะ อร่อย
อืม
อันนี้ถ้าแบบ
นี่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 
อืม
น่ากินอ่าเดี๋ยว นี่จะลองมาชิมดูนะ
อันนี้มีชื่อชื่อการอบไหมครับ
โอ้แต่ก็ยังมี
มีชื่อเมนูไหม
แดงๆอยู่
เผื่อในอนาคตเราได้ไปตั้ง
อ่า
เออ
ทำแฟรนไชส์กัน
อ่ะลองชิมดู
ไก่อบภูเขาไฟระเบิด
อื้อหือ
อันนี้มันคล้ายๆใหม่เป็นสวนยังไงไม่รู้
เออ
อืม พี่ภูมิมองฝั่งนู้นนะขอกินดู
ใครยังไม่ลอง
โอ้กินนะเออ
ใครยังไม่ลองครับ ผมลองแล้วแต่ผมขอลองอีกหน่อยนะครับ
เออมานะ นุ่มๆอกไก่เน้นๆฮะ
ไม่หิวแหละ
อืม
ผมอยากจะช่วยรีวิวให้น้องครับ
เออ
นี่ไงน้องมินน้องมินไปแล้ว
มาพี่มันเร็ว
ไก่มา
โอ้อร่อยอร่อย
มามามาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่
กินกันหมดแล้ว
มา
อ่ะ
นี่เลยพี่ โอ้
โอ้ย
ย
ไม่ได้
ไม่ได้
อ่า
อืม
โอ้นุ่มอ่ะ
สุดยอด
เออ